สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปชมสถานที่เที่ยวในตำบลนางแลในนะคะ ก็เป็นสถานที่เที่ยวภายในหมู่บ้านค่ะ ก็สถานที่แรกที่เราจะไปวันนี้นะคะ ก็คือทุ่งเคียงดอยค่ะ สถานที่สอง Lista Cafe ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่นะคะหวานก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้ไปกัน เราไปดูกันเลยค่ะว่าสถานที่ทั้งสองจะน่าดูน่าติดตามน่าสนใจมากแค่ไหนเราไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงทุ่งเคียงดอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะทุกคนก็จะมีมุมถ่ายรูปแล้วก็มีคาเฟ่น่ารักน่ารักไปให้เราได้สั่งของกินแล้วก็เครื่องดื่มกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้บรรยากาศดีมาก ลมพัดอ่อนๆ แล้วคือแบบมากระทบหน้าคือแบบโอ้โห สบายอะคำนั้นๆบอกเลย ถ้ามีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ทุกคน ถ้าสมมติว่าเรามาในช่วงที่แบบเข้าสุกเหลืองกำลังดีอย่างเงี้ยมันดีมากๆที่เราจะมาพักผ่อนมาถ่ายรูปมากับเพื่อนมากับแฟนมากับครอบครัวได้หมดเลยค่ะ จะบอกว่าเป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่สบายหูสบายตาแล้วก็สบายใจด้วยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสถานที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ที่นี่นะคะก็มีชื่อว่า Cafe Rista ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ ที่เรามาถ่ายทำสถานที่เที่ยวในตำบลนางแลในนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะงั้นเราไปดูข้างในกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างไปค่ะ เราไปดูวิวข้างในค่ะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนแพ้ <laughs> เจอคนจูบกันค่ะทุกคน ทุกคนดูนี่
คุณนาจาน่า
เขาจูบกันแล้วนี่เศร้าคนเดียว โอเคค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงมีน้ำไหลด้วยนะ
ใช่
โอ้ยใช่แล้วทุกคนตรงนี้มีลำธาร นี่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 แพรมาดูนี่ เห็นไหม เห็นไหม
เห็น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 
โอ้ลมลื่นมาก
ค่อย
ต้องบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นการมาที่นี่เป็นครั้งแรกของทั้งหวานแล้วก็ตากล้อง ตอนนี้เรามาถึงข้างในของคาเฟ่เลสตาแล้วนะคะ สวยมาก ทุกคนคือเราจะบอกว่ามันดีมากคือทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอะทั้งบรรยากาศการตกแต่งใครชอบแนวนี้แนะนำให้มาเลยค่ะเป็นสถานที่ที่ดีมากๆก็คือแบบโอ้โห สวยตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือแบบมุมแบบเหมือนไปแคมปิ้งกับเพื่อนๆไปเที่ยวกับเพื่อนๆไปอยู่ป่าอย่างเงี้ยค่ะสวยมากนี่นะ สวัสดีค่ะ แปลว่าอะไรนะ
ๆอะไรก็ไม่รู้
นางกลัวเราหรือเปล่า อันนี้เหรอครับ
ก่อไฟก่อไฟ
อันนี้ก่อไฟครับเอาไว้จุดไฟ เวลาเวลาเราไปเข้าป่าใช่ไหมเราก็ต้องมีไฟใช่ไหมเพื่อที่จะปกป้องจากสัตว์ร้ายไล่เสือไล่เสือ
แล้วอันนี้เอาไว้ทอดอ่ะ
อันนี้ใช่ครับอันนี้เอาไว้ทำกับข้าว ทุกคน คือเราได้แขก เราได้แขกคนหนึ่งเพิ่ม
แขกรับเชิญ แขกโดยไม่ได้รับเชิญ
แต่อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เอาไว้เออ อันนี้เอาไว้อ่านหนังสือครับ ใช่แล้ว
แต่อันนี้เอาไว้กินน้ำนะ
ใช่แล้ว น้องไปแล้วค่ะตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่าค่ะตรงเมื่อกี้น่ารักมากคือมาคุยกับเรามาถามเราว่าเอ้ยอันนี้ใช้ทำอะไรอันนั้นใช้ทำอะไรก็คือเหนือความคาดหมายมากค่ะมาเที่ยวครั้งนี้ไม่คิดว่าแบบจะมีคนเข้ามาคุยกับเรากล้ามาทักเราในขณะที่เรากำลังถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยเพราะเมื่อกี้ก็คือแบบเจอหลายคนมากที่เห็นเราถ่ายวิดีโอใช่ป่ะแต่ว่าก็คือไม่มีใครมาทักเลยมีแต่คนมองว่าเอ๊ะทำอะไรกันอย่างเงี้ย
อุณหภูมิ
บ้าปกติตากล้อง ตากล้องวัดบ้าง ปกติไหมนะ
โอเค
โอเค ทุกคนคะ ตรงโน้นจะเป็นร้านที่แบบขายเครื่องดื่มหรือแบบขนมต่างๆนะคะแต่ว่า รู้สึกว่าตรงนั้นคนเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปนะคะเพราะว่าคนเยอะเกินไปเราอายค่ะ <laughs> งั้นเราไปดูมุมนี้กันดีกว่าค่ะมุมนี้ก็รู้สึกว่าน่าสนใจเหมือนกันค่ะไปค่ะ ตามมาค่ะ โซนนี้ก็เป็นโซนที่เอาไว้ให้เราชมวิวกันนะคะ โอ้โห ทุกคนมันมีละอองน้ำลงมาด้วยแต่ต้องดูนู่น ใช่ไหมมันมีละอองน้ำปล่อยลงมาคือมันทำให้เรารู้สึกเย็นสบายมากค่อยๆเดินนะระวังสะดุด สะดุดรัก
ฟันหัก
ไม่ไม่แต่จริงๆตาก็ต้องส่งบ้าว่าสะดุดอะไรอ่ะแล้วเราก็สะดุดรักเอาเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมโอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่อ่ะเดินดีๆนะระวังสะดุด
สะดุดอะไรอ่ะ
สะดุดรักเราไง สวยมากแพ้ โอเคค่ะทุกคนก็ ตรงนั้นนะคะก็มีคนอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะแบบไม่เสียงดังเราก็จะไม่รบกวนเขานะคะก็ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันค่ะ ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งสองที่นะคะที่หวานได้เอามานำฝากให้ทุกคนกันก็ถ้ามีโอกาสได้มาที่นางแลในก็อย่าลืมมาเที่ยวสถานที่ทั้งสองที่ที่หวานได้แนะนำไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะขอบคุณค่ะ